ชื่อของเธอคือยายสำไพอายุมากกว่า 70 ปีร่างกายเล็ก และเหี่ยวย่น แต่ดวงตายังคมกริบเหมือนนกอินทรีเธอมาจากหมู่บ้านเล็กๆ ในจังหวัดเชียงรายประเทศไทยตอนเหนือหลังจากสามีเสียชีวิต และลูกๆออกไปทำงานที่ไหนสักแห่งเธอยอมรับข้อเสนอจากเพื่อนนให้ไปทำงานเป็นแรงงานนอกระบบในพนมเปญประเทศกัมพูชา ไม่ใช่เป็นคนงานโรงงานหรือแม่บ้านแต่เป็นพ่อครัวในบ้านใหญ่ของนักธุรกิจท้องถิ่นที่ว่ากันว่าร่ำรวยและใจบุญ บ้านนั้นตั้งอยู่ชานเมืองมีรั้วสูง และกล้องวงจรปิดทุกมุมจากภายนอกดูไม่มีอะไรน่าสงสัย แต่เมื่อยายสำไพก้าวเท้าเข้าไปเธอรู้สึกถึงบรรยากาศแปลกๆผนังขาวสะอาดเกินไปผู้คนในบ้านสุภาพ และเงียบเกินไป และทุกคืนมีเสียงล้อเหล็กดังเอียดเบาๆเหมือนเตียงโรงพยาบาลถูกเข็นไปมา ในฐานะหญิงชราที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมามากยายสำไพไม่ยอมเชื่อในความดีที่เห็นเพียงผิวเผินเธอสังเกตทุกย่างก้าวเก็บทุกคำพูดไว้ ในใจสัปดาห์แรกเธอแค่ทำอาหารและล้างจานแต่สัปดาห์ที่สองเธอเริ่มเห็นแขกบางคนมาถึงตอนดึกไม่ปกติรถสีดำไร้ป้ายทะเบียนขับเข้ามา โดยปิดไฟหน้าแล้วออกไป2 ชั่วโมงต่อมาด้วยสีหน้าที่เปลี่ยนไปจากตอนมาคืนหนึ่งความอยากรู้ พุ่งถึงขีดสุดเธอแกล้งหลับในครัวหลังบ้านใกล้ประตูเล็ก ที่นำไปสู่โกดัง ที่ไม่ค่อยถูกเปิดตี 3เสียงล้อเหล็กดังขึ้นอีกคราวนี้ พร้อมเสียงสะอื้นเบาๆเธอค่อยๆแง้มประตูมอง เห็นชายแปลกหน้าสองคนเข็นเตียงที่มีหญิงสาวอ่อนแอนอนอยู่มีสายน้ำเกลือปักที่แขน ไม่ต้องห่วงการผ่าตัดนี้เร็วมากไตของเธอยังสมบูรณ์ ชายคนหนึ่งพูดเป็นภาษาเขมรที่ยายสำไพเริ่มเข้าใจบ้างจากการอยู่ที่นี่หัวใจเธอเต้นแรงเธอปิดปาก ไม่ให้ร้องออกมาพวกเขาค้าอวัยวะมนุษย์ เช้าวันต่อมาเธอแกล้งทำตัวปกติทำอาหารล้างครัวแต่ใจเธอปั่นป่วน เธอรู้ว่าถ้าปิดบังความลับนี้ จะมีผู้บริสุทธิ์มากมายต้องตกเป็นเหยื่อเธอจึงแอบเขียนบนกระดาษชิ้นเล็กว่า ที่นี่มีการค้าอวัยวะมนุษย์แจ้งตำรวจ เธอใส่กระดาษนั้นในถุงของคนส่งผักที่มาทุกเช้า หวังว่า เขาจะอ่าน และส่งต่อแต่โชคชะตาเล่นตลกเย็นวันนั้นชาวบ้านนับสิบพากันบุกบ้านที่ยายยอสำไพทำงาน แต่พวกเขาไม่ได้มาช่วยพวกเขามาด้วยความโกรธยายคนนี้ใส่ร้ายบ้านของคนดี บอกว่ามีการค้าอวัยวะโกหกชายเสื้อเก่าผู้นำชุมชนตะโกนยายสำไพเดินออกจากครัวด้วยความงุนงง ฉันไม่โกหกฉันเห็นหญิงสาว ยังไม่ทันพูดจบก้อนหินก็อนแรกกระแทกไหล่ก้อนที่สองถูกน่องเธอล้มลงเลือดไหลจากขมับที่ถูกเศษกระเบื้องปาใส่โกหก ใส่ร้ายยายบ้า ชาวบ้านร้องร้องขว้างเจ้าของบ้านยืนยิ้มบางๆ ที่ระเบียงเหมือนทุกอย่างถูกวางแผนไว้ชายร่างงอใหญ่ มีรอยสักเตะร่างยายสำไพจิ้นกลิ้งคูน้ำข้างบ้านฝนเริ่มตกแต่ฝนไม่อาจกลบรอยแผลและความเจ็บปวดเธอคลานออกจากคูด้วยพลังที่เหลือปิดหน้าด้วยมือเด็กน้อยที่แอบดูจากหลังรั้วร้องไห้แต่พ่อของเขาดึงตัวไปพร้อมพูดว่า อย่ายุ่งเรื่องของคนบ้า คืนนั้นยายสำไพซ่อนตัวใต้สะพานใกล้บ้านร่างสั่นเสื้อผ้าเปียกชุ่มหัวใจเต้นระส่ำแต่ในใจเธอมีไฟลุกโชนเธอรู้ความจริง และต้องมีชีวิตอยู่เพราะเธอคือพยานเพียงคนเดียวว่าฉันไม่บ้าฉันแค่เห็นมากเกินไป เธอกอดเข่าตัวเองกลบความหนาวในระยะไกลแสงไฟจากบ้านใหญ่ยังสว่างผู้ร้ายหัวเราะ และหลับสบายหลังกำแพงหรูหราแต่พวกเขาไม่รู้ดวงตาแก่ๆคู่นั้น ยังไม่หลับความลับของพวกเขายังไม่ปลอดภัย และยายสำไพจะไม่เงียบ แสงตะวันยามเช้าค่อยๆโผล่ที่ขอบฟ้าพนมเปญแต่สำหรับยายสำไพแสงนั้น ไม่ใช่สัญญาณของความหวังแต่เป็นแส้แห่งความจริงที่บอกว่า เธอยังมีชีวิต และต้องเผชิญโลกที่ไม่เชื่อเธอร่างกายอ่อนแอระออยแผลที่ขมับแห้งเป็นคราบเลือดดำเธอเดินโซเซไปตามถนนเมืองที่ยังเงียบมองหาที่หลบภัย ไม่มีใครเหลียวแลใบหน้าผู้คนที่ผ่านไปมาเย็นชา และไม่สนใจขณะที่เธอกำลังจะเป็นลมหน้าซุ้มเล็กๆ หญิงวัยกลางคนชื่อนางสาวสีดาเดินเข้ามาสีดา เป็นแม่ค้าขายข้าวเหนียวที่เคยเจอยายสำไพตอนซื้อของให้บ้านใหญ่ เธอจำหน้าได้แม้เต็มไปด้วยบาดแผลเกิดอะไรขึ้น หนสีดาถามตกใจยายสำไพไม่ตอบทันทีเธอร้องให้กอดขาสีดาสีดานำเธอเข้าไปในร้านเล็กหลังบ้านเช่าที่นั่นยายสำไพเล่าทุกอย่างเป็นครั้งแรกหลังถูกทำร้ายสีดา ไม่เชื่อทันที แต่แววตาของยายสำไพจริงใจเกินกว่าจะเป็นแค่นิทานคนแก่ยิ่งไปกว่านั้นสีดาเคยได้ยินข่าวแรงงานหญิงที่หายตัวไป โดยไม่มีระองรอยตำรวจบอกว่าพวกเขาหนี แต่ไม่มีหลักฐาน ฉันช่วยได้แต่ต้องระวังมีคนมีอำนาจเกี่ยวข้องสีดาพูดด้วยความกลัว วันต่อมายายสำไพซ่อนตัว ไม่กล้าออกไปไหนมีเพียงยามค่ำคืน ที่ถนนเงียบเธอกับสีดาเริ่มบันทึกเรื่องราวใครมาเยือนบ้านเสียงยามค่ำคืนเป็นอย่างไรใบหน้าลึกลับที่มาพร้อมกระเป๋าใหญ่สีดาติดต่อเพื่อนของเธอนักข่าวท้องถิ่นชื่อนายโสพลที่แอบทำข่าวเรื่องค้ามนุษย์ และคอร์รัปชันโสพลลังเลในตอนแรก แต่เมื่อได้ยินเรื่องราวจากยายสำไพที่ละเอียดและจริงใจเขาสนใจ สืบต่อพวกเขาวางแผนโสพลจะปลอมตัวเป็นผู้ส่งอุปกรณ์การแพทย์เพื่อเข้าไปในบ้านใหญ่ ส่วนยายสำไพและสีดาคอยเก็บหลักฐานเพิ่มจากการสังเกตพวกเขาถ่ายภาพรถลึกลับที่ออกตอนกลางคืน และจดป้ายทะเบียนที่มองเห็นแต่ทุกอย่างไม่ราบรื่นคืนหนึ่งสีดาหายตัวไปยายสำไพตื่นตระหนกเธอตามหาที่ที่สีดาขายของถามคนรอบข้าง แต่ทุกคนเงียบราวถูกความกลัวกลืนกิน ฉันประมาทเกินไปเธอคร่ำครวญรู้สึกผิดโสพลที่รู้เรื่องสีดาหายตัวเริ่มรู้สึกว่า ชีวิตตัวเองก็ไม่ปลอดภัยเขาเร่งสืบสวนคืนหนึ่งเขาบุกเข้าไปในบ้านใหญ่ด้วยตัวตนปลอมชั้นล่างเขาพบห้องลับเต็มไปด้วยอุปกรณ์การแพทย์ และตู้เย็นในล็อกเกอร์เขาพบพาสปอร์ตของแรงงาน นอที่หายไปรวมถึงรูปเด็กสาวฟิลิปปินส์และหญิงไทยสองคนที่ถูกรายงานว่า หายไปนานแล้ว ที่มุมห้องมีไว้บอร์ดเขียนว่าตารางผ่าตัดสัปดาห์หน้าโสพลถ่ายภาพอย่างรวดเร็วแต่โชคร้ายเขาถูกกล้องจับได้สัญญาณเตือนดังเขาต้องหนีผ่านหน้าต่างโกดังด้านหลังเขารอดมาได้แต่โทรศัพท์ถูกบล็อกโซเชียลมีเดียถูกแฮ็กและรู้สึกถูกสะกดรอย นี่ไม่ใช่แค่เครือข่ายท้องถิ่นแต่เป็นระดับนานาชาติฉันอยู่นิ่งไม่ได้แล้ว เขาบอกยายสำไพ แต่ศัตรูเร็วกว่าเช้าวันต่อมาข่าวแพร่ว่ายายสำไพเป็นหัวหน้าแก๊งหลอกลวงแรงงานสื่อท้องถิ่นรายงานว่า เธอแพร่ข่าวลือเรื่องบ้านการกุศลที่เธอทำงานรูปเก่าตอนเธอถูกปาหินถูกใช้เป็นหลักฐานว่า เธอเป็นตัวปัญหาโสพลถูกกล่าวหาว่าใส่ร้ายยายสำไพถูกตามล่าบ้านหลบภัยถูกบุกตอนกลางคืนเธอหนีเข้าป่าชานเมืองซ่อนตัวท่ามกลางพุ่มไม้ดื่มน้ำจากลำธารและกินผลไม้ป่า แต่ในใจเธอสาบานว่าตราบที่ฉันยังหายใจฉันจะไม่ยอมให้ความชั่วร้ายนี้ลอยนวลความกลัวกลายเป็นความกล้าเธอ ไม่ใช่แค่ยายชราจากเชียงรายอีกต่อไปเธอเป็นพยานคนเดียว เป็นชีวิตที่ยืนหยัดเพื่อเปิดโปงบาปใหญ่ของมนุษย์ ในป่านอกพนมเปญใต้ร่มเงาต้นไม้ใหญ่ และเสียงแมลงยามค่ำยายสำไพยังมีชีวิตเธอ ไม่ใช่หญิงชราอ่อนแอที่หวาดกลัวอีกต่อไปเธออย่างรากแข็งแกร่งเหมือนพื้นดินไทยที่สอนให้เธออดทน เธอตระหนักว่าความจริงที่เธอรู้ ต้องไม่ถูกฝังไปพร้อมร่างกายทุกคืนเธอจดความทรงจำลงบนพลาสติกห่ออาหารที่พบใกล้ลำธารชื่อคนป้ายทะเบียนรถนิสัยของแขกบ้านใหญ่ และตารางปฏิบัติการที่ได้ยินจากหลังกำแพง เธอเก็บไว้ในถุงพลาสติกฝังไว้ใต้รากไม้ใหญ่ ที่เป็นที่หลับนอนแล้วปาฏิหาริย์เล็กๆ ก็เกิดขึ้นเช้าหนึ่งขณะหาน้ำดื่มเธอพบหนุ่มท้องถิ่นชื่อนายชัยนักศึกษาแพทย์ปีสุดท้ายที่กำลังหงุดหงิดเพราเพื่อนบางคนลาออกกระทันหัน โดยไม่มีข่าวชัยจำหน้ายายสัมไพจากข่าวที่บอกว่า เธอเป็นคนใส่ร้ายแต่แทนที่จะเชื่อเขากลับสงสัย ถ้ายายผิดจริงทำไม ต้องถูกทำร้ายทำไม ต้องถูกไล่ล่าเขาคิดหลังฟังเรื่องราวจากปากยายสัมไพชัยเริ่มสงสัยเรื่องราวอย่างเป็นทางการ ทั้งสองรวมทีมกันชัยยืมแล็ปท็อปเพื่อนอย่างลับๆ และติดต่อกลุ่มนักข่าวสืบสวนต่างชาติเขาพิมพ์บันทึกของยายสัมไพใหม่ และแปลงเป็นรายงานฉบับเต็มชัยรู้ว่าเวลาน้อยลงเขาและยายสัมไพต้องเคลื่อนไหวก่อนที่กลุ่มอาชญากรจะรู้ตัวด้วยใจที่มุ่งมั่นพวกเขาเผยแพร่ข้อมูลไปต่างประเทศผ่านอินเทอร์เน็ตที่ขโมยใช้จากร้านกาแฟเล็กๆชัยอัปโหลดเอกสารรูปภาพวิดีโอ และหลักฐานดิจิทัล ไปยังสื่ออิสระ และองค์กรสิทธิมนุษยชนทั่วโลก ภายใน 24 ชั่วโมงข่าวระเบิดขบวนการค้าอวัยวะไตในกัมพูชาถูกเปิดโปง ขอบคุณยายจากประเทศไทย เครือข่ายนานาชาติมีส่วนเกี่ยวข้อง สื่อต่างชาติเริ่มตีข่าวองค์กรสิทธิมนุษยชนเรียกร้องการสอบสวนสถานทูตไทย ที่เงียบมาตลอดเริ่มเคลื่อนไหว แต่เหมือนงูที่ถูกขับจากรังขบวนการนั้นไม่ยอมอยู่นิ่งคืนนั้น ที่หลบภัยถูกพบคนติดอาวุธเผากระท่อมในป่ายายสัมไพและชัยหนีรอดมาได้แต่ชักจะบาดเจ็บที่ขาจากเศษแก้วพวกเขาวิ่งจนถึงวัดเล็กบนเนินเขาที่นั่นพระเฒ่าชื่อพระมหาสมานรับพวกเขา ไว้โดยไม่ถามอะไรมากโลกนี้ มืดมิดแต่แสงแห่งความจริงจะหาทางออกมาได้ พระมหาสมานกล่าว วันต่อมาโลกภายนอกปั่นป่วนรัฐบาลกัมพูชาถูกกดดันจากสหประชาชาติเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเอกชนที่ขบวนการใช้ถูกจับบ้านใหญ่ที่ยายสัมไพเคยทำงานถูกปิดผนึกตำรวจพบห้องผ่าตัดใต้ดินที่ใช้ขโมยอวัยวะ และที่น่าตกใจพวกเขาพบสีดา ในห้องใต้ดินนั้นอ่อนแรง แต่ยังมีชีวิตมือถูกมัดร่างกายอ่อนแอ แต่เธอยังพูดได้ฉันรู้ทุกอย่าง ยายสัมไพไม่ได้โกหกคำให้การของสีดากลายเป็นกระสุนสุดท้าย ที่ทำลายกำแพงแห่งความโกหกวันต่อมาโลกเปลี่ยนไปสื่อต่างชาติ ตามหายายสัมไพเพื่อสัมภาษณ์ชาวกัมพูชาที่เคยขว้างปาหินเริ่มรู้สึกผิดบางคนมาที่วัด ขอโทษพร้อมนำอาหารและดอกไม้มาให้ยายสัมไพน้ำตาคลอฉันไม่โกรธฉันแค่อยากให้ไม่มีแม่ หรือลูกคนไหนต้องเสียคนที่รัก เพราะความโลภของมนุษย์เธอกล่าว ท้องฟ้าพนมเปญเป็นสีทองยามเย็นเมื่อเสียงระฆังวัดดังบอกถึงการมาถึงของค่ำคืนในมุมเล็กๆของวัดยายสัมไพนั่งขัดสมาธิข้างชัย และพระมหาสมานแม้ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยย่น และร่างกายอ่อนแอแต่พลังของเธอ ไม่เคยมีมาก่อนข่าวการเปิดโปงขบวนการค้าอวัยวะแพร่ไปทั่วโลกการพิจารณาคดีครั้งแรก ในศาลนานาชาติกำหนดในเดือนหน้า และชื่อยายสัมไพถูกบันทึกเป็นพยานหลัก และผู้แจ้งสหประชาชาติเรียกเธอว่า พยานเหล็กจากสยามสถานทูตไทย ในพนมเปญเคลื่อนไหวเอกอัครราชทูตมากราบนอบน้อมต่อหญิงชราที่เคยถูกมองเป็นแค่แรงงานสูงวัยยายสัมไพยิ้มขม พวกคุณมาหลังจากฉันต้องเสียเลือดเนื้อ เธอกล่าวเบาๆ เอกอัครราชทูตก้มหน้า แต่สัญญาจะปกป้อง และฟื้นฟูชื่อเสียงของเธอรัฐบาลไทยเสนอพาเธอกลับบ้าน และมอบรางวัลแต่ยายสำไพปฏิเสธ ยังไม่ใช่ตอนนี้ยังมีงานต้องทำผู้หญิงยากจนในกัมพูชา ยังตกเป็นเป้าฉันจะไม่กลับจนกว่าพวกเขาจะปลอดภัย เธอกล่าว ภายใต้การคุ้มครองขององค์กรพัฒนาเอกชน และกลุ่มสิทธิมนุษยชนนานาชาติยายสำไพเริ่มต่อสู้ต่อเธอเดินทางจากแคมป์หนึ่งไปอีกแคมป์หนึ่งจากตลาดสู่ตลาดพูดด้วยภาษาไทยปนเขมรได้รับการต้อนรับจากแรงงานที่ร้องให้กอดเธอ ฉันไม่ใช่วีรบุรุษ เธอกล่าว ในทุกการพบปะ ฉันแค่ยายจากหมู่บ้านที่ทนไม่ได้เมื่อเห็นความชั่วร้ายเกิดต่อหน้าชายที่อยู่เคียงข้างตั้งแต่แรกตัดสินใจ ไม่กลับมหาวิทยาลัยเขาก่อตั้งมูลนิธิ ในนามแม่ที่เสียชีวิตจากไตวายความเจ็บปวดกลายเป็นพลังเขาตั้งชื่อมูลนิธิว่า มูลนิธิสัมภัย เพื่อปกป้องแรงงานและต่อต้าน ขบวนการค้าอวัยวะพวกเขาพัฒนาแอปพลิเคชัน แจ้งเหตุลับสร้างบ้านพักชั่วคราว และให้ความรู้แก่ชุมชนรากหญ้าวันหนึ่งเด็กหญิงตัวน้อยมาหายายสัมภัยจูบมือเธอแล้วกล่าว แม่หนูหายไปตอนทำงานตอนนี้หนูรู้แล้ว และหนูไม่เดียวดายขอบคุณนะคะยายน้ำตาหยดจากแก้มยายสัมภัยเธอรู้ว่าแผลใจไม่เคยหายแต่แผลนั้นกลายเป็นสะพานเชื่อมความกล้า และความหวัง หลายเดือนต่อมา เธอได้รับเชิญไปพูดที่สำนักงานใหญ่สหประชาชาติ ในเจนีวาสวมชุดผ้าไหมไทยเรียบง่ายเธอยืนตรงหน้าผู้แทนจากทั่วโลกเธอ ไม่ได้พูดด้วยสไตล์นักการทูตเธอพูดจากใจเล่าเรื่องครัวในบ้านใหญ่ค่ำคืนที่เต็มไปด้วยเสียงร้องเพื่อนที่หายไปหินที่ถูกขว้างใส่และความรักที่ทำให้เธอยืนหยัด ฉันแค่อยากให้โลกนี้ ไม่หลับตาอีกอย่าปล่อยให้คนเล็กๆ อย่างฉันต้องเสียเลือดก่อน จะมีคนฟังอย่าปล่อยให้ลูกหลานเราอยู่ในโลกที่มองชีวิตเป็นสินค้าคำพูดของเธอจบลงด้วยเสียงปรบมือกึกก้องบางคนน้ำตาคลอ ในที่สุดยายสำไพกลับประเทศไทย หลังอยู่กัมพูชา1 ปีเธอกลับไปบ้านเล็กๆ ที่เชิงเขาในเชียงรายได้รับการต้อนรับจากเพื่อนบ้าน ที่เคยมองเธอเป็นแค่ยายชราธรรมดาตอนนี้พวกเขาเรียกเธอว่ายายสำไพวีรสตรีจากกัมพูชา ที่บ้านเธอตั้งศาลาไม้ไผ่ให้เหล่าแม่แม่มาชุมนุมเล่านิทานสอนเด็กๆ เกี่ยวกับความจริงความกล้า และศักดิ์ศรีบางครั้งนักข่าวหรือนักศึกษามาเยี่ยมถามเรื่องราวของเธอแต่ยายสำไพไม่เคยรู้สึกว่าเธอเก่ง ฉันแค่พยานเธอกล่าวคืนหนึ่งต่อหลานที่นั่งบนตักพยานของอะไรคะยายเด็กน้อยถามพยานของโลกที่เคยสูญเอ สียอจิตสำนึกแต่ก็เป็นพยานว่า ความหวังเกิดได้แม้จากยายชราที่ถูกใส่ร้าย และป่าหินท้องฟ้ายามค่ำคืนเหนือหมู่บ้านนั้น สว่างไสวดวงดาวกระพริบเหมือนเห็นด้วยกับคำพูดของยายชราที่ไม่เคยยอมแพ้ และในความเงียบของค่ำคืนนั้นโลกไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะความจริงที่ยายสำไพต่อสู้ได้กลายเป็นแสงสว่างนิรันดร์ที่ไม่อาจปิดบังได้ ขอบคุณที่ฟังเรื่องราวนี้ จนจบหวังว่าทุกคนจะชอบกดไลค์คอมเมนต์แชร์ และสมัครสมาชิกช่องนี้เพื่อไม่พลาดเรื่องราวน่าตื่นเต้นต่อไป